โรคโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดมายาวนานกว่า สอง ปี มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ไปหลากหลายสายพันธุ์ นอกจากมาตรการป้องกันตนเองอย่างเข้มข้น วัคซีนเป็นอีกสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดการป่วยหนักและลดการเสียชีวิตทำให้เราทุกคนปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แม้ขณะนี้จะมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับทุกคนบนผืนแผ่นดินไทยเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านโดสไปมากแล้ว แต่ก็ยังมีประชาชนอีกจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ด้วยข้อจำกัดบางประการ เช่น จุดฉีดวัคซีนอยู่ไกล จองคิวไม่เป็น ไม่มีคนพาไป หรือแม้แต่ไม่รู้จะไปฉีดที่ไหน กระทรวงสาธารณสุขจึงนำวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปใกล้ประชาชนมากยิ่งขึ้นโดยให้บริการฉีดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั่วประเทศ ภายใต้ขั้นตอนการให้บริการที่เป็นมาตรฐานเดียวกันกับโรงพยาบาล หรือจุดฉีดวัคซีนขนาดใหญ่ในจังหวัด
การที่รพสตเข้าไปช่วยฉีดในพื้นที่ ก่อนหน้านี้การฉีดวัคซีนในระยะแรกเนี่ยตอนเริ่มฉีดใหม่ๆทุกคนก็เหมือนจะกลัว เวลาฉีดวัคซีนจะต้องมีอุปกรณ์อะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทำให้การฉีดวัคซีนในพื้นที่จะค่อนข้างยากนิดนึงแต่พอภายหลังเราฉีดไปเยอะๆเราก็พบว่าวัคซีนไม่ได้น่ากลัวและไม่มีอันตรายเพราะฉะนั้นรพสตก็จะยิ่งเกิดความมั่นใจในการที่จะฉีดก็คืออันที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่สามารถเดินทางจากบ้านมาฉีดได้โดยเฉพาะกลุ่มที่เราทางกระทรวงสาธารณสุขเน้นที่สุดก็คือกลุ่มหกศูนย์แปดกลุ่มที่สองรพสตเนี่ยจะเป็นกลุ่มซึ่งอยู่ใกล้บ้านบางครั้งเนี่ยให้ชาวบ้านมาลงทะเบียนมาฉีดโรงพยาบาลหรือตามจุดฉีดใหญ่ๆเนี่ยชาวบ้านก็มาไม่ถึงแต่ถ้าฉีดที่รพสตชาวบ้านประชาชนมาได้ง่ายกลุ่มที่สามเช่นเดียวกันประชาชนฉีดได้ใกล้บ้านแต่สถานที่รพสตไม่เอื้ออำนวยบางทีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไปจัดสถานที่ที่ใกล้รพสตที่ประชาชนจะเข้าถึงแล้วก็จัดเหมือนศาลาประชาคมแล้วก็ให้ประชาชนมารวมกันตรงนั้นแล้วก็รพสตลงไปฉีดให้
เข็มแรกค่ะ รู้สึกดีค่ะ ดีค่ะ สะดวก
ฉีดไปแล้วสองเข็มครับมันมันไม่มีอาการอะไรฉีดแล้วก็เฉยๆคล้ายๆมดกัดอะ
ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือถึงกำหนดที่จะต้องฉีดเข็มต่อไปแล้ว ขอให้ติดต่อรับบริการได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้าน เพื่อที่เราทุกคนจะปลอดภัย และก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน